สวัสดีครับพี่บู้ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ตัวของไทยออยล์นะครับประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยก็จะพูดอยู่2ประเด็นนะครับเป็น
ครับผม
outlook ของช่วง second half แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของโครงการ CFP ที่เป็นตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะยังกังวลอยู่นะครับอย่าไปที่มุมมอง second half ก่อนนะครับตัวธุรกิจหลักๆของไทยออยล์เนี่ยจะเป็นโรงกลั่นแล้วก็มีส่วนหนึ่งคือ aromatic นะครับโรงกลั่นเนี่ย
ครับ
ทางผู้บริหารมีมุมมองที่ค่อนข้างดีถ้าเทียบกับมุมมองของเราเนี่ยถือว่า aggressive กว่าเราด้วยซ้ำนะครับ ผู้บริหารมองว่าค่าการกลั่นในไตรมาส 2 ที่ฟื้นมาแล้วเนี่ยจากเรื่องของ US driving season นะก็คือขา demand ที่มันดีขึ้นเนี่ยเขามองว่าขา demand เนี่ยจะดีต่อเนื่องไปจนถึง second half นะครับแล้วในช่วง second half เองเนี่ย จะมีขาบวกหนึ่งเข้ามาขอไปหน้าถัดไปแวบหนึ่งครับก็คือเรื่องของ การที่จะมีการปิดตัวของโรงกลั่นนะครับในอยู่ในกราฟด้านขวานะครับ
อืม
ของ US แล้วก็ EU นะจะเห็นได้เลยว่าจากกราฟเนี่ยการปิดตัวมันจะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันเร่งขึ้นในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยถ้ามองว่าเอ๊ะเกือบ 900,000 บาร์เรลต่อวันที่จะปิดตัวลงเนี่ยเยอะแค่ไหนผมให้ดูเทียบนี้ครับ US เนี่ยส่งออกน้ำมันแก๊สโซลีนเนี่ยประมาณ 900,000 บาร์เรลต่อวัน พูดง่ายๆคือ กำลังการปิดของตัว US กับ EU รวมกันตรงนี้เนี่ยก็เกือบจะเท่าๆกับการส่งออกน้ำมันแก๊สโซลีนของ US ทั้งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเยอะนะครับมีนัยสำคัญอันนี้เลยจะเป็นสิ่งที่
ครับ
เป็นปัจจัยบวกที่ผู้บริหารมองว่าน่าจะทำให้ supply เนี่ยมันตึงตัวขึ้นนะครับในด้านซ้ายเนี่ยเป็นอีกน้ำจิ้มหนึ่งก็คือเรื่องของการปิดซ่อม ปกติมันจะมีการปิดซ่อมอยู่แล้วในแต่ละเดือนนะครับตอนsecond half เนี่ยก็ยังมีการปิดซ่อมที่ถือว่ายังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็จะช่วยให้ supply ยังตึงตัวอยู่ด้วยเหมือนกันนะอีกขาหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีข้อมูลมาโชว์เดี๋ยวกลับไปหน้าได้แล้วครับ อีกขาหนึ่งที่มีข้อมูลมาโชว์ไม่ได้มีข้อมูลมาโชว์เนี่ยคือเรื่องของตัวส่งออกน้ำมันของจีนนะครับถ้าพอจำกันได้ในช่วงของไตรมาสหนึ่งไปต้นมาเนี่ยการส่งน้ำมันจีนจะเยอะพอๆกับปีที่แล้วเลยนะครับ
ครับ
แล้วเขาคาดกันว่าทั้งปีนี้ การส่งออกน้ำมันของจีนเนี่ยจะไม่ได้เร่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วความหมายตรงนี้มัน imply ได้ไงก็ตัวของ second half เนี่ยปีที่แล้วจีนส่งออกน้ำมันน้อยลง ความหมายคือในช่วง second half ปีนี้ก็จะเป็นท่าเดียวกันก็คือน้ำมันที่ออกมาจากจีนเนี่ย มันจะไม่เยอะนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเลยเป็นสิ่งที่ทำให้หนุนมุมมองค่าการกลั่น
ครับ
ของผู้บริหารที่มองว่า second half เนี่ยค่าการกลั่นจะยืนต่อเนื่องได้ ซึ่งมันดียังไงค่าการกลั่นทุกวันนี้อยู่ที่5เหรียญถึง6เหรียญแล้ว ถ้าดีขึ้นไปอีก ก็คือมากกว่า6เหรียญถูกไหมครับก็ตรงนี้
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในระดับค่าการกลั่นที่ถือว่าสูงกว่าปกติ ซึ่งเราไม่ได้คาดไปถึงตรงนั้นนะวันนี้มันก็หมายความว่าถ้าเป็นไปอย่างที่ผู้บริหารคาดจริงๆ มันน่าจะมี upside ได้นะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะละไว้ก่อนให้เห็นภาพก่อนว่ามันมีขา upside ที่เกิดขึ้นได้ อันนี้คือ outlook ของ second half สำหรับโรงกลั่นนะครับพอค่าการกลั่นดี
ครับ
spread ปิโตรเลียมดีฝั่ง aromatic ที่เคยเป็นตัวกดดัน ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันก็จะเบาลงเพราะว่าแต่เดิมไตรมาสหนึ่งเนี่ยคนสวิตช์จากการผลิตปิโตรเลียมที่ไม่ดี spread ไม่ดีเนี่ยมาผลิต aromatic ทำให้ supply มันเยอะพอคนสวิตช์กลับไปผลิตปิโตรเลียม
ครับ
supply ของ aromatic ก็จะตึงตัวน้อยลงนะครับประกอบกับความต้องการใช้ของ downstream เนี่ยก็กลับมาก็ช่วยให้ทำให้ second half เนี่ยผู้บริหารก็มองว่า spread ของพวก aromatic เนี่ยจะฟื้นได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ second half นะจะเห็นได้ว่าปัจจัยบวกในเรื่องของอัตรากำไรเนี่ยมีนะซึ่งตรงนี้เรามองว่าน่าสนใจเพราะว่าถ้าเรามาดูกันเอาสั้นๆเลยนะครับค่าการกลั่นไตรมาสหนึ่งมันอยู่ประมาณ3เหรียญ ตอนนี้ 2Q to date ค่าการกลั่น average อยู่ที่4เหรียญ นะดีขึ้น1 เหรียญแล้วเราคาดว่าไอ้
ครับ
stock loss เยอะๆในไตรมาส2เนี่ยประมาณสัก3เหรียญต่อบาร์เรล ถ้าค่าการกลั่นขึ้นไป 5-6 เหรียญมันแทบจะกลบ stock loss ได้เหมือนกันนะครับก็อันนี้ยกตัวอย่างให้เป็นเชิงตัวเลขเปรียบเทียบเฉยๆว่าไอ้ค่าการกลั่นที่มันดีขึ้นมันดีขนาดไหนก็คือมันดีแทบจะเทียบเท่ากับ stock loss ก้อนใหญ่ได้เลยนะครับ ในส่วนของ ปัจจัยสุดท้ายคือเรื่องของโครงการ CFP นะครับโครงการ CFP เองเนี่ยผู้บริหารยังคงเป้าว่าจะได้ผู้รับเหมารายใหม่ ในไตรมาสที่3 25นะครับซึ่งเราก็มองว่าเขาน่าจะทำได้ตามเป้าแหละเพราะว่าการที่เขาไปยกเลิกสัญญา EPC แล้วไปยึดเงินมาได้ 90% ของเงินค้ำประกันแล้วเนี่ย มันแสดงชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้ง้อ ผู้รับเหมารายเดิมเลยแสดงว่าเขาต้องมี backup plan ค่อนข้างแน่นรออยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยมองเป็น side positive จากข้อมูลในที่ประชุมนะบน outlook ของการฟื้นตัวของค่าการกลั่นแล้วก็ overhang ที่กำลังจะลดลงหลังจากได้ผู้รับเหมารายใหม่ผมคำแนะนำ buy ที่33บาทครับ